เสรีนำทัพว.ฟ้องแล้ว คนดัง2 รายเปิดชื่อชัดชัดลามปามบนโซเชียลวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานจากกรณีที่มีข่าวว่ากลุ่มว.รวบรวมหลักฐานยื่นฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่โพสต์โจมตีสว.บนโซเชียลหลังจบการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งสว.จำนวนมากงดออกเสียงทำให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล มีคะแนนเสียงไม่พอจึงชวดนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีซึ่งเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับประชาชนในโลกโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นายสมชายแสวงการหนึ่งในสมาชิกว.ได้ออกมาโพสต์ว่าตอนนี้สวหลายๆคนกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องกลับประชาชนที่แสดงความคิดเห็นโจมตีอย.อ้างรุนแรงเกินความเหมาะสมและพอดีล่าสุดวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะสวนำโดยนายเสรีสุวรรณภานนท์ได้แถลงข่าวเปิดชื่อเกรียนคีย์บอร์ดด่าลามปามว.ซึ่งพบว่าเป็นสองคนดังที่คนไทยหลายๆคนรู้จักกันดี วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม เวลา 11 นาฬิกาที่อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภานายเสรีสุวรรณภานและคณะวุฒิสภาสว.ได้แถลงถึงกรณีที่ตนได้แจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลหลังจากที่ตนและสมาชิกสว.คนอื่นๆถูกคุกคามและได้รับความเสียหายจากสื่อมวลชนและสื่อสังคมออนไลน์ ส่งผลต่อธุรกิจส่วนตัวและมีการล่วงไปถึงคนในครอบครัว ขณะนี้ได้มีการฟ้องไปแล้วเป็นจำนวน2 รายและยังคงดำเนินการตรวจสอบดำเนินคดีกับรายอื่นๆซึ่งยังอยู่ในขั้นการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนายเสรีกล่าวว่าในปัจจุบันมักมีการแสดงออกต่อฝ่ายที่เห็นต่างด้วยการใช้วาจาและพฤติกรรมที่ก้าวร้าวอนรุนแรงมีการใช้ถ้อยคำหยาบคายดูถูกดูหมิ่นโดยเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือคนบางกลุ่มได้มีการใช้คำที่มีการล่วงละเมิดไปถึงครอบครัวหรือแม้แต่การให้ร้ายต่อธุรกิจสวบางท่านอันเป็นผลให้ธุรกิจดังกล่าวได้รับความเสียหายดังนั้นวันนี้ตนและพรรคพวกที่ได้รับผลกระทบ จึงต้องการที่จะฟ้องร้องและดำเนินคดีกับบุคคลซึ่งส่งผลให้เกิดความเสียหายดังกล่าวโดยช่วงเช้าที่ผ่านมานายเสรีได้ส่งตัวแทนเดินทางไปยังศาลอาญาตลิ่งชันเพื่อยื่นฟ้องกับสองบุคคลที่ได้มีการโพสต์ข้อความทางสื่อโซเชียลมีเดียส่งผลให้ตนได้รับความเสียหายซึ่งนายเสรีเผยว่า ทั้งสองรายที่ตนได้ฟ้องไปนั้นประกอบด้วย 1. ทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายคลายทุกข์ 2. นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ขณะนี้สมาชิกสวท่านอื่นๆก็กำลังรวบรวมหลักฐานต่างๆ เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มของบุคคลที่ได้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียทำให้พวกตนได้รับความเสียหาย โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยงานคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานในการสืบเสาะหาตัวและดำเนินคดีต่อไป ด้านความเคลื่อนไหวของทนายเดชาพบว่าได้โพสต์เอาไว้ล่าสุดดังนี้ ด้านทนายอั๋นเคลื่อนไหวเดือดเช่นกัน